สวัสดีครับ ผม meesak pakchaipoom นะครับ วันนี้จะพาทุกท่านนะครับ มาเที่ยวสวนผึ้งอากาศดีมากเลยครับสำหรับสวนผึ้ง Challenge สองพันสิบหก วันที่ ยี่สิบหก นี้นะครับ ที่เราจะมาร่วม ลุยร่วมพิชิตเส้นทาง เดโรเจซีครั้งนี้ครับ วันนี้ได้มีโอกาสมาทดสอบเส้นทางอีกรอบหนึ่ง เราก็เลยได้เอาล้อ freeda มาทดสอบเป็น product ใหม่ล่าสุด สองพันสิบหก นะฮะ ที่จะมาให้เพื่อนๆได้รู้จักเห็นหลายๆคนถามถึงและหลายคนถามเข้ามาก็ได้มีโอกาสได้มาทดสอบล้อ freeda ตัวใหม่ล่าสุดนะครับ เป็นล้อที่กำลังได้รับความนิยมในงานแข่งขันระดับ International นะฮะ วันนี้เรามารู้จักล้ออลูมิเนียมก่อนนะครับ เป็นล้อ super light ได้เบาจริงๆเลยครับผม นะฮะแล้วก็ นะฮะเปิดดูมาพร้อมๆกัน ครับผม ในส่วนของล้อนะครับ เปิดมาปั๊บโอ้แกนปลดก็ รูปทรงสวยงามนะครับ แล้วก็มีแหวนรอง สิบ speed นะครับผม ในส่วนของ ล้อเรามาเปิดดูเห็นชัดเลยนะครับ ว่ามีริมเก็บแถมให้มาเลยครับผม นะฮะ มัน เบามากๆเลยครับผม ในส่วนล้อนะฮะ จะเห็นได้ชัดเลยนะครับว่า อ่า แพ็คมาดีมากครับผม safe ครับผม มาดูล้อหน้ากันก่อนนะครับผม ในส่วนของ ล้อหน้านะครับผม นะฮะ รุ่นล้อที่เราจะดูในครั้งนี้นะครับ ก็คือล้อ อาร์ ดี สามร้อย นะครับผม แล้วก็ เป็นรุ่นที่แบบ made in ไต้หวันฮะ ผลิตในไต้หวันนะฮะ freeda นะครับผม ซีลวดเป็น Pillar นะครับผม เป็น Aerodynamic นะครับผม นะฮะ แล้วก็ ตัว hub ตัวดุมนะครับ เป็น Novatec ครับผม ก็ผลิตภัณฑ์มาตรฐานนะฮะ ก็ถือว่ารู้จักกันทั่วโลก แล้วเราก็ ผู้บริโภคคิดว่าน่าจะเชื่อมั่นในความเป็น hub หรือเป็นแบริ่งที่ค่อนข้างดีสำหรับหลายคนที่ซื้อรถมาเป็น complete bike ก็จะเป็นลูกปืนเม็ด เราก็มาอัปเกรดเป็นแบริ่งล้อตัวนี้ราคาอยู่ประมาณหลัก เจ็ดพัน บาทนี่ก็ถือว่าคุ้มค่ามากในสำหรับคนที่ใช้ฝึกซ้อมหรือแข่งขันที่สำคัญคือเบา เราดูความลื่นกันครับผม ลื่นมากเลยครับ เพราะปกติล้อใหม่มันต้อง run-in นิดหนึ่งแปลว่า แบริ่งถือว่าค่อนข้างดีที่แจ้งมาเป็นแบริ่งของญี่ปุ่นนะฮะ ถือว่าดีมากครับผม เงียบนิ่งมาก ยิ่งเงียบแปลว่ายิ่งไม่มีแรงเสียดทานนะครับผม มาดูล้อหลังกันครับผม เดี๋ยวทดสอบเสียงหน่อยสิครับ มาฟังใกล้ๆ เสียงก็กำลังดังเพราะเลยนะครับผม อืม ลื่นนะครับผม นะฮะ งานก็เป็นงาน ซี เอ็น ซี นะครับฮับ มีการเจาะมีการใช้คอมพิวเตอร์ระบบ ซี เอ็น ซี กัดสวยงามมากเลยครับ แล้วก็ดุมก็เป็นของ Novatec นะครับผม ขอบล้อก็เหมือนกันนะครับ เป็นอลูมิเนียมนะครับ นะฮะ อาร์ ดี สามร้อย แล้วก็รุ่น Super Light นะครับผม Freeda นะครับผม ซี่ก็ฟินล่าถือว่าเป็นซี่ระดับมาตรฐานนะครับ ใช้ในล้อที่เป็นแบบ แข่งขันในระดับ ยู ซี ไอ นะครับ International นะครับผม เรามาดูแกะดู โม่นะฮะ หรือมาดูแบริ่งกันนะครับว่า ความต่างของแบริ่งของล้อทั่วๆไปกับล้อของ freeda เนี่ย การซื้อบางทีเราซื้อเราไม่ได้ดูว่า ไม่มีโอกาสเปิดได้ดูเพราะร้านค้าจะไม่ให้เปิดให้เรา วันนี้เรามาเปิดให้เพื่อนๆดู จะเห็นได้ชัดเลยนะครับว่าเป็น มีซีลปัดปิดอย่างดีเป็นแบริ่งนะครับผม นะฮะ ก็ถือว่า อ่าค่อนข้างดีแล้วก็บางยี่ห้อมีซีลเฉยๆแต่แบบอันนี้มีซีลกันน้ำด้วย ของอ่า Novatec รุ่นนี้ข้อดีนะฮะ เวลาหน้าฝนอ่าช่วงฤดูฝนบ้านเราตอนนี้มันเยอะล้อตัวนี้ก็จะตอบโจทย์หลายๆท่านที่ชอบขี่ลุยฝนอากาศเย็นๆนะฮะหรือทุกๆอีเวนต์ เพราะว่าไม่นั้นดุมถ้าดุมลูกปืนเม็ดทั่วๆไปเนี่ยช่วงที่หน้าฝนเนี่ยมันจะทำให้เรา อ่าฝืดแล้วก็แบริ่งแตกได้นะฮะในส่วนนี้ก็ ถือว่าดีฮะน้ำหนักโดยรวมนะครับ อยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย กรัม ก็ถือว่าเป็นล้อที่ super light ที่เบาจริงๆ แล้วก็เหมาะสำหรับทุกคนที่ชอบ ขี่ขึ้นเขาเส้นทางท้าทายอลูมิเนียมลงเขาไม่ต้องกลัวขอบล้อแข็งแรง นะฮะ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันอีกทีในการทดสอบทริปต่อไป สวัสดีครับผม โอเคครับ